เชียร์เชียร์เชียร์
เราดูใครจะเชียร์ใครในเมื่อน้องใหม่ไปเล็งก็อยู่ลูกน้องผักกระโดนเจอกันไม่เจอมาเจอกับสีเพชรจากนครศรีธรรมราช
ไม่ต้องสายผมไม่ต้อง
อย่าน้องใหม่ปีเหล่งลู่นอกนะคะแล้ว
เอา
ครับ
ก็สีเพชรลู่ในตอนนี้เราเห็นกันแล้ว
หนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว
ว่าอย่างไรหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายสีม่วงน้องใหม่ปีเหล่งสีเพชรลู่ใน
โอ้ ครับ
มาแล้ว
ใส่มาที่แล้ว
ห่างกันมา ห่างกันมา
พี่พี่พี่ใส่กันที่เลยสีเพชร
สีเพชร น้องใหม่ปีเล็งใหม่ปีเล็งสีเพชร
สีเพชร สีเพชร
สี
ลู่ได้ปีเล็งลู่นอกเต็มที่เข้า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 เอ้
ดูใจใจความแข็งใจไป เอาเอาเอา สายน้ำทุยงบีครับในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลทุยงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนำอยู่นิดๆตลาดเก่าจะว่ายังไงจะไล่บนไล่บี้ไล่ขยี้ได้หรือไม่ในเมื่อทางด้านลู่นอกลู่นอกครับสายน้ำทุยงยังยังนำอยู่ครับยังนำอยู่เรือสีแดงครับแรงไม่หยุดหยุดไม่อยู่แล้วครับแต่ตลาดเก่าจะไล่บทขยี้ได้ไหมในเมื่อทางด้านลู่นอกกำลังแรงเหลือห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วน้องครับ
ห้าสิบเมตรสุดท้ายแล้วนะคะสายน้ำตู้ยงบีลู่นอกกับสายน้ำตลาดเก่านะคะลู่ในตอนนี้สายน้ำตู้ยงบีสับกันเข้ามานะคะแล้วก็ตามด้วยตลาดเก่านะคะลู่ใน สำหรับคู่ที่ แปดสิบห้า นะคะปล่อยออกมาแล้วนะคะระหว่างเยาวชนกาแลตาแปลู่ในกับเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือลู่นอกนะคะประเภทเรือยอกองค่ะ ตามติดด้วยเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือนะคะก็ว่ายังไงนะคะพี่วุฒิขาว่ายังไงเยาวชนกาแลตาแปลู่ในตามมาติดๆค่ะเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือยอมไม่ยอม
เอาละเหวยเอาละวาคู่นี้เที่ยวที่สองกันแล้วกับประเภทเรือยาวกองระยะสามร้อยเมตรยังสูสีดูดีกอดคอกันมามองด้วยสายตาแล้ว
ติดด้วยเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือนะคะก็ว่ายังไงนะคะพี่วุฒิขาว่ายังไงเยาวชนกาแลตาแปลู่ในตามมาติดๆค่ะเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือยอมไม่ยอม
เอาละเหวยเอาละวาคู่นี้เที่ยวที่สองกันแล้วกับประเภทเรือยาวกองระยะสามร้อยเมตรยังสูสีดูดีกอดคอกันมามองด้วยสายตาแล้วลูนอกฝั่งกันโนกับเทศบาลตำบลกันลูวอเหนือนำอยู่นำอยู่นิดๆเราดูว่าชาวเรือกันแล้วต่อไปจะไล่บนไล่บี้ได้หรือไม่ในเมื่อทางด้านเหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายจะว่าอย่างไรในเมื่อทางด้านฉลามขาวเอครับมาจากชุมชนปตาประตำบลปศรียวออำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีจะแรงหมดหรือไม่คำตอบก็อยู่ที่ทางด้านอบตโคกเคียนบีจะว่าอย่างไรใครจะหมดใครจะตามใครจะบี้ใคร
จะยอมหรือไม่ยอมนะคะอบตโคกเคียนบีลู่นอกกับฉลามขาวเอลู่ในสักครู่เราก็จะได้เห็นกันนะคะครูยอดลู่ในฉลามขาวเอและอบตโคกเคียนบีลู่นอกลู่ในตามกันมาติดๆนะคะตอนนี้ก็
ทั้งลู่นอกลู่ในไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวทั้งอบตปัทยวและเทศบาลตำบลโคกเหนือตอนนี้ อยห้าสิบเมตรสุดท้าย
กับเทศบาลตำบลกาลูวอเหนือไหวไม่ไหวต้องมาดูกันค่ะเชียร์กันเข้าไปนะคะอบตเสยาว
โอ้ ไหว ตากล้อง ตากล้องจับภาพดี
ลูนอกเทศบาลตำบลกาลูวอเหนือตามมาติดติดว่ายังไงลูนอก
โอ้
รอบก่อนรองชนะเลิศระหว่างอบตภาษียวอลู่นอง กับเทศบาลตำบลกะลุวอเหนืออยู่ลู่ในเทศบาลตำบลกะลุวอเหนือทำเวลาได้สองนาที ยี่สิบสามจุดสองแปด วินาทีและก็พ่ายให้กับอบตภาษียวอที่ชนะไปในเที่ยวนี้ด้วยสถิติเวลาสองนาที ยี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ วินาที
เอ้ยขอกันเข้ามาคู่ขี้กันกันมาเลยนะคะกุ้งหอยปูปลาหลบไปไหนเราไม่รู้จะแน่จะสู้ไม่สู้ตามกันมาเลยค่ะฉลามเสือนำมาแล้วค่ะครูยอดกาลูวอเหนือ
เอาละเว้ยเอาละวาคู่นี้จะว่าอย่างไรในรอบก็รองชนะเลิศได้เปรียบครับตอนนี้เข้าสู่ทางตรงแล้วดูว่าใครจะนำใครระหว่าง
แต่ลูนอกครับลูนอกนะตามมาติดแบบหายใจรถต้นคอกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ทั้งคู่
จ้า จ้า
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่ยอมใครเลยครับตอนนี้ทางลูนอกลูในใส่กันมาเต็มที่ลูในนำมาเล็กน้อยนำมา นิดๆแต่ลูนอกตามมาติดมุ่งเข้าสู่ตั้งหน้าเดินหน้าห้าสิบเมตรสุดท้าย
ค่ะ ห้าสิบ
ห้าสิบเมตร
ห้าสิบเมตร
เมตรสุดท้าย
สุดท้าย
สุดท้าย
อบตโคกเทียนยอมหรือไม่ยอมนายกมุสลันว่า
นราพัฒน์
อบตโคกเทียน
อย่างไงเทศบาลนราธิวาสยอมไม่ยอมสับกันเข้ามาปล่อยเกียร์ว่า
เข้า เส้นชัย
อบตโคกเทียน รู้ใน
อ๋อแล้วลูกไหนลูกไหนห่างตัวจะทำไมดีได้หรือไม่สองร้อยเมตรสุดท้ายแล้วช่วงเมตรแล้วจะไหลยักกังกับพนันหังตัวคู่นี้สูสีดูเดียแล้วครับหัวเรือเกือบเท่ากันแล้วหัวเรือเกือบเท่ากันแล้ว
สองร้อยเมตรสุดท้าย ตัว
ห่างกันนิดห่างกันหน่อยตามหลังมาติดติดห่างตัว
ตัว ยากกัน ยากกันตัว
ยาการกับ
หังตัว
ตัว
ตัวว่า
ยากกัน
ยากัง
ยังไง
หังตัว
ยากกันตัว
เข้าสู่เส้นชัยก่อนใคร
แต่น้ำยากัง หังตัว
ลู
เฮ้ย
ว่า
ยากัง
เฮ้ย
หังตัว
จับกัน
ที่แรกระหว่างตลาดน้ำยะกังลู่นอกกับหังตัวลู่ใน ตลาดน้ำยะกัง ทำสถิติเวลาได้สองนาที สิบห้าจุดสามหก วินาที แพ้ให้กับหางตัวลู่ในทำสถิติเวลาได้สองนาที สิบสี่จุดเจ็ดสอง วินาที
แสดงความยินดีกับทีมเรือหางตัวแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมตลาดน้ำยะกลางด้วยค่ะ
บังกล้องนะอย่าบังกล้องนะครับอย่าบังกล้องเด็ดขาดเฮ้ยดูเพ่พิกกี้ดูเพ่ดูเพ่
นะคะเรือก็มันตอนนี้
โยโยโย่
คุยกันรู้เรื่องกันหรือเปล่านะคะจะสู้ไม่สู้ไหวไม่ไหวมาดูมาชมกันนะคะเอาไป
เอาแล้ว ร้อยเมตรสุดท้ายแล้ว
จะดูเที่ยวสามหรือไม่
ในหรือนอกนอกหรือใน โอ้
โอ้
สุดท้าย
อย่าโดนน้ำพอนี่
เอา
แม่
เอามาเข้าสู่ทางตรงแล้วครับเที่ยวที่สองระหว่างการนำพัฒนาของเทศบาลเมืองนราธิวาสอยู่ลู่ไหนฝั่งกันวะเราต้องรู้ใจกันเราบทเวทีทำเลยหรือไม่ทัน
นาราพัฒน์จะตามมาหรือไม่มา นะคะอบตโคก
Masuk cing tapi ni nak tahu lah.
เคียนตีห่าง กัน
Kau masuk cing dulu lah, tapi tahu.
อา ว่ายังไงคะครูยอดอบตโคกเคียนตีห่างกันแล้วห้าสิบเมตรสุดท้ายอีกสักครู่ก็จะเข้าสู่เส้นชัยนะตลาดน้ำยะ
โอ้โห เสียดาย
กังลูกในกับทำตัวลูกนอกทำตัวจะยอมหรือไม่ยอมออนแรงให้กับตลาดน้ำยะกังให้มีเที่ยวที่สามหรือไม่
Dia piak.
จับกันเข้ามากุ้งหอยปู
Tua cem ini.
ปลาหลบหนีกันไปอยู่ที่ไหน
Tua cem. Habis.
ถ้านอกเข้า
หมดแล้วทันค่ะ
จบแต่ถ้าลูกในเข้าเที่ยวที่ สามทางตัว
Oh, banyak. Ada, ada banyak.
ยากกังยากกัง ทางตัว
Ada amak dah. Banyak dah kalau.
ยากกังทางตัวเฮ้ยจุดกันตรงนั้นก่อนจุดตรงนั้นก่อนกองเชียร์จุดตรงนั้นก่อนจุดตรงนั้นก่อน ยากกังอ้าวทางตัวทางตัว ยากกัง ยากกัง รังตัวทางตัว ทางตัว ยากกังแล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าสู่
ดู โค้งที่มีเสน่ห์ที่สุดมีมนต์ขลังที่สุดของฝีพายตอนนี้เข้าสู่โค้งมันจะสามร้อยเมตรผ่านมาแล้วเข้าสู่สามลูกใน
กาเสยวรลูกนอกกับเทศบาลตำบลกะลุอเหนือลูกในนะคะตอนนี้ก็สูสีกันเข้ามานะคะลูกนอกนะคะอบตกาเสยวรว่ายังไง ตามกันมาติดๆอบตกาเสยวรลูกนอกกับเทศบาลตำบล กะลุอเหนือ
นอกนำมาเด็ดไหนตามมาเด็ดหากันแล้วก็พอได้เดียว แล้วนอกเอาดูดูนี่ เอาเลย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 
Dek, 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 mak. Dek, dek, dek. Dia ni hau.